คนเรามีนิสัยที่เสียอยู่อีกมันเป็นเครื่องล่ออยู่ แปลกไม่น่าเชื่อ นิสัยเสียของคนอีกประการหนึ่งคือ กลัวต่อการเปลี่ยนแปลง อะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงคนมักจะกลัว อย่างที่สภาธรรมกายเนี่ยมีทุกครั้งไปเวลาจัดงานใหญ่เป็นต้องเจอ คุณป้าคุณย่าคุณยายคุณลุงที่ไม่เคยมาวัดพอมาถึงปุ๊บท่านไม่เคยรู้ว่าเราจัดแถวนั่งพอมาถึงปุ๊บท่านก็นั่งปั๊บ พอท่านนั่งปั๊บเรามาเจอเขามันไม่เป็นแถวเป็นแนวป้าจะขยับไปตรงโน้นหน่อยลุงขยับมานี่หน่อย ไอ้หนูตรงนี้มันก็ดีแล้วนี่ นั่งพอก้นถึงเสื่อถึงพื้นรากงอกเลย จะให้ขยับก็ไม่ขยับ ก็ไม่เอา กลัวต่อการ ที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าที่จะปรับปรุง เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากพอย่างเข้าหน้าหนาวนี่ ผู้เฒ่า อายุจะ83เข้ามาแล้วเส้นส้นชักยึดหมด ก็เลยเอาไม้เท้าไปให้ ไม้เท้าชนิดที่มันปรับได้เบาๆหน่อยไปให้ ก็ปรากฏว่า พอได้ไม้เท้าก็ท่านได้เดินดีขึ้น เป็นไงโยมแม่ดีไหมดี แต่เรามองเห็นแล้ว มันยาวไปหน่อยต้องปรับให้สั้น บอกเดี๋ยวโยมแม่ เอามาปรับก่อน รู้สึกมันจะยาวไปเฮ้ยไม่ยาวกำลังดีละไม่ต้องหรอกอ้าว แล้วกันไม่ได้ไปลองอย่างอื่นแล้วรู้ยังไงว่าไอ้เนี่ยดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องหรอก ก็ ถ้ามาให้เหตุผลอยู่มันไม่จบเดี๋ยวโยมแม่ขอดูหน่อย พอดูปั๊บเราก็ปรับปุ๊บเอ้าโยมแม่ลองไปเดินใหม่ดิ จริงของท่านนะมันดีขึ้นตั้งเยอะอ้าวแล้วกัน มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น ผู้เฒ่าเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าบางทีมันคนละเรื่อง มันคนละเรื่อง ลองดูสิเนี่ย ถ้าบอกว่า อาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปนี้เราจะไม่นั่งเสื่อแล้วเราจะนั่งเก้าอี้กันเถอะ ก็จะต้องมีเสียงทันทีเฮ้ยก็นั่งเสื่อก็ดีแล้วนี่ ก็รู้ไงว่านั่งเก้าอี้ไม่ดี หรือ ถ้าบอกว่า นั่งเสื่อนะอาทิตย์หน้าแต่อย่าเปลี่ยนเสื่อใหม่ ฉันจะเป็นเสื่ออย่างนี้จะเอาเสื่อชนิดที่ข้างล่างบุฟองน้ำเนี่ย ก็จะมีคนบางคนก็ดีเหมือนกันบางคนก็บอกว่า มันบุฟองน้ำมันก็เกินจำเป็นไปนะเอาอีก นี่ยกตัวอย่าง มนุษย์กลัวต่อการเปลี่ยนแปลง จึงได้มีนักอนุรักษ์นิยมเกิดขึ้น จะสร้างถนนแต่ละทีนะโอ้ยมันขยับกันยากเหลือเกิน ในกรุงเทพ จะเปลี่ยนกฎหมายข้อใดข้อหนึ่งกันทียากเหลือเกิน เพราะคน กลัวต่อการเปลี่ยนแปลงนี่มีอยู่พวกนึง บางพวกก็ชอบเปลี่ยนมันเรื่อยไปดีไม่ดีขอให้ได้เปลี่ยนเถอะนะ นั่นก็พวกหนึ่ง แต่อีกพวกหนึ่ง คิดว่าที่มีอยู่ดีแล้ว กลัวต่อการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนิสัยที่มีอยู่ในตัวเองที่ไม่ดีอีกตั้งเยอะนะแต่ก็คิดว่าดีแล้วพอบอกให้แก้ไขนะไม่เอาอ่ะก็ดีแล้วอ่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยทรงสอนว่า นะ ให้กล้าที่จะปรับปรุง กล้าที่จะปรับปรุงล่ำไป ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เห็นเราทำอะไรอยู่จนคุ้นจนเคยยังไงก็ตาม ให้สังเกตด้วยนะว่า ตั้งปัญหาถามอยู่บ่อยๆว่า สิ่งที่เราทำอยู่นี้ดีที่สุดแล้วหรือยัง มันถามตัวเองตรงนี้ สิ่งที่เราทำอยู่นี้มันดีที่สุดแล้วหรือยัง ถ้ามันถามบ่อยๆการปรับปรุงจะเกิดขึ้นไม่ขาดสาย คือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นไม่ขาดสายพระองค์เรียกว่า วิริยะบารมี วิริยะมาจากคำว่าวีระ วีระแปลว่ากล้า ไม่ใช่ขี้ขลาด กล้าที่จะปรับปรุงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกันเรื่อยไป แต่ว่าไม่ใช่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบขาดเหตุผล ไม่ใช่เอาตามใจชอบ แต่ว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยการถามตัวเองอย่างสม่ำเสมอว่า สิ่งที่เราทำอยู่นี้มันดีที่สุดแล้วหรือยัง แล้วก็ เมื่อหาเหตุผลได้แล้วก็ปรับปรุงกันไป นั่นก็ขอฝากเอาไว้พวกเรา หลายหลายคน แค่จะเปลี่ยนที่ ห้องนอนตัวเองอะนะ จะเปลี่ยนมุมนอนยังไม่ค่อยยอมเลย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่เคยรู้ไม่เคยสังเกตด้วยซ้ำว่า ฤดูนี้ลมพัดจากทิศไหนไปทิศไหน แดดมันส่องทางด้านไหนไปด้านไหน ไม่เคยสังเกตเมื่อเขาจัดที่นอนไว้ให้เราก็นอนตุ้มลงไปตรงนั้นเลย แล้วก็ ทั้งที่นอนตรงนั้น อยู่ไปแล้วก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไร ไม่เคยไปสังเกตว่าลมมันพัดมาทางไหน แดดมันมากน้อยยังไง นี่ยกตัวอย่าง เขาเลยไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนี่วัตถุภายนอกแล้วนิสัยความเคยชินภายในยิ่งไม่กล้าเปลี่ยนแปลงใหญ่
คิดว่านิสัยที่มีอยู่แล้วความประพฤติที่มีอยู่แล้วดีแล้วเลยขาดการปรับปรุง ตรงนี้ก็เลยทำให้ใจของเรานั้นไม่ก้าวหน้า ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกรงต่อการปรับปรุงแล้วก็ ป่านนี้เราคงไม่มีพระสัมมาขออภัยต้องบอกว่าถ้าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นบุคคลประเภทที่ไม่ปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาแล้วก็ เราจะไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้กราบเลย แต่เจ้าชายสิทธัตถะ ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไอ้การที่เราอยู่ในวังอย่างนี้แวดล้อมได้ญาติแวดล้อมได้สนมกำนันอย่างนี้ถูกต้องแล้วหรือ เอ๊ะไม่ถูกนะ เอาไม่ถูกแล้วจะเปลี่ยนแปลงไงนะ ยังไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงไงแต่ขอดูวิธีก่อน แต่คิดว่าไม่ถูก จมอยู่ในวังอย่างนี้เรื่อยไปไม่ถูกชีวิตจะไม่มีความหมาย ว่าแล้วก็อ้าว ไป เดี๋ยวก็ประพาสอุทยานเดี๋ยวก็เสด็จไปโน่นไปนี่ก็เห็นละเห็นเทวทูตทั้งสี่ละ ได้คิด เลยออกบวช ออกบวชแล้วไปเจอพวกทรมานกายก็ลงไปทรมานกับเขาดู พอทรมานนะเอ๊ะมันไม่เข้าท่าไม่ถูกอะ อดจนกระทั่ง เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ไม่ถูกอะ มันจะต้องมีวิธีอย่างอื่นปรับปรุงใหม่แก้ไขไปเรื่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีตลอดเวลานั่นคือลักษณะของนักสร้างบารมี เพราะฉะนั้นขอฝากเลย การปรับปรุงของเรานั้นต้องมีทุก ในทุกเรื่องนะ เคยสังเกตท่านั่งของตัวเองบ้างไหม ว่าท่านั่งของเราเนี่ยถูกไหม บางคนเนี่ยนั่งหลังงอมาตลอดชั่วนาตาปี ผลสุดท้ายเริ่มนั่งสมาธิไม่เกิน10 นาทีก็หลับหลับไม่หลับเปล่านะทั้งที่นั่งอยู่นะกรนด้วย ก็ยังจะไม่คิดเปลี่ยนแปลง ก็ยังอีท่านั่งหลับเดิมอยู่นั่นแหละ หลวงพ่อคิด หลวงพ่อเองก็เมื่อก่อนเป็นนักหลับนั่งเมื่อไหร่ก็หลับเมื่อนั้น ก็คิดหาทางแก้ไขมันเรื่อยไปยังเคยเล่าให้ฟังนะ ในวัดอ้าวมันอยากหลับเก่งนักเอ๊ะมันเพราะอะไร อ้าวคงจะกินมากไปมั้งเอาก็ลด ลดแล้วมันก็ยังหลับอีกมันอะไร งั้นลองดูสิเป็นนั่งมันปลายสะพาน ทำสะพานยื่นไปในน้ำสับประงกพับตกตุ้ม <laughs> ขึ้นมานั่งเดี๋ยวมันก็หลับต่ออีกอ่ะ อะไรกันเนี่ย งั้นอย่าอย่างนั้นเลย ทำสะพานลงไปใต้น้ำเอาว่านั่งแล้วให้น้ำท่วมเพียงคอ ถ้าหลับแล้วก็ <laughs> จมูกมันก็สำลักน้ำล่ะ มันก็สำลักอยู่นั่นแหละก็แก้ไม่ตกสักที ก็หาวิธีใหม่ เพราะยังไม่รู้ว่ามันอะไร เอ๊ะมันอะไรในที่สุดไปพบอย่างเข้าไปพบอีก ท่านั่งของเรามันไม่ค่อยดี ท่านั่งของเราไม่ค่อยดีนั่งแล้วหลังมันงองอ แต่ยืดขึ้นมาเดี๋ยวก็ปวดหลังมันก็ต้องงอลงไปอีก หาทางในที่สุดก็เลยไปเจอ หมอนวดคนหนึ่ง หมอนวดอาชีพนะ ผู้เฒ่า ผู้ชายด้วย ไปหาเขาดนดันไปพอเขาเห็นเขา ท่าน เส้นหลังท่านยึดนี่ เนี่ยเส้นนี้เส้นนี้อ้าวเขานวดให้ นวดเส้นหลังให้ หลังตรงขึ้น มันก็ดีขึ้นไม่ง่วงเหมือนเมื่อก่อนแต่มันก็ยังมีเชื้อง่วงอยู่ มันดีขึ้น แต่ยังหายไม่ขาด มันอะไรก็เที่ยวหาไปต่อไปอีก เอ๊ะมันอะไรกันนี่ เรื่องอาหารว่ากินมากแล้วเมื่อเราก็ลดมาตั้งเยอะแล้วนะ อ้าว เรื่องนั่ง หลังงอ เราก็เลิกงอแล้วเพราะว่าเขามานวดหลังให้แล้ว อ้าวตะเวนไป แก้ไขมองเข้าไปข้างในด้วย สังเกตข้างนอกด้วยอ้าวมาพบ เรานี้ จมูกมันตันไป 70% ก็เป็นโรค ไซนัสแล้วจะว่าไปก็ จะเรียกว่าริดสีดวงจมูกก็ได้ จมูกมันตันไปข้างละ 70% ถ้าเป็นรถยนต์ก็บอกว่าหม้อกรองอากาศมันเสีย อ๋อมิน่าเรามาถึงได้ง่วงอ่ะ ก็ แก้ไขรักษาไปในที่สุดมันก็อันนี้มันกลับมาได้ 95% 99% แล้ว แต่ถามว่าแล้วมันง่วงอีกไหมมันก็ยังง่วงอยู่แต่มันน้อยลงอากาศมันดีขึ้นมา ความผิดพลาดอย่างอื่นมันคงยังจะต้องมีอยู่อีก เราไม่ทราบว่าอะไรก็ยังต้องค้นกันต่อไปก็ปรับปรุงกันเรื่อยไป นะ แต่ว่าเมื่อเราแก้ส่วนใหญ่ได้แล้วไอ้ส่วนรองๆมันก็ค่อยไม่เดือดร้อนกับมันมากแต่ก็ปรับปรุงมันไปเรื่อยๆ เพราะว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ได้ลักษณะมหาบุรุษครบบริบูรณ์ เมื่อไม่ได้ลักษณะมหาบุรุษครบบริบูรณ์มันก็มีข้อบกพร่องอย่างโน้นอย่างนี้เรื่อยมา อ้าวนั่งไปนั่งไปโอ้โหปวด ปวดที่ไหนปวดสะโพกข้างขวามากๆเลย พวกเราอ่ะปวดขาปวดขา ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่ปวดนะ มันก็ฝืนกันไป แต่ว่า ถ้านั่งวันละ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงมันก็ไม่เท่าไหร่ถ้านั่งทั้งวันทั้งวันเจอเท่าอาทิตย์เดียวแล้วมันปวดกระดูกร้าวเลย มันอะไรก็เที่ยวไปอีก ไอ้ปวดกระดูกนี่ดีอยู่อย่างนะ มันปวดมากเข้าเลยไม่ง่วงเลย <laughs> แต่ว่า ใจมันก็เข้าศูนย์กลางไม่ค่อยสนิท เราอยากจะให้เข้าให้ได้ลึกๆเข้าให้สนิท มันก็ต้องไปหาเหตุให้เจอว่าทำไมมันปวดสะโพก ไปไปมามาก็ไปเจอหมอดีเขา พบ อ้าวท่าน กระดูกสะโพกของท่านกระดูกเชิงกราน มันบิดนี่ท่าน มันบิดเป็นหน่อยหนึ่งเขาอุตส่าห์ไปพบ ทำไมมันบิดนะ ลักษณะนี่ท่านไปเวียงขาอะไรมาแรงๆหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ได้เวียงละขานะ เคยแต่เตะ <laughs> เรามันนักมวยเก่าเตะมาเยอะข้างขวานี่เตะถนัดนัก เมื่อเตะมันมากเข้ามากเข้าลักษณะเตะของคนไทยคือเตะความแข็งเพราะฉะนั้นกระดูกสะโพกมันเลยบิดอ้าว เขาก็รักษาให้ พอสะโพกหายปวด ต้นคอมันปวดอีก หาต่อ คือเมื่อก่อนนี้มันปวดทั้งสะโพกมันปวดทั้งต้นคอ แต่ว่าสะโพกมันปวดมากกว่าต้นคอมันปวดน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเลยต้องมาทนที่สะโพกมาก ลืมไปที่ปวดที่ต้นคอ พอตอนนี้ที่สะโพกมันหายมันเหลือแต่ต้นคออย่างเดียวมันเลยปวดที่ต้นคอใหญ่เลยความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น อ้าวหาหมออีกคนค้นไปเข้ามาเจอ กระดูกต้นคอบิดเป็นหน่อยข้อที่3อ๋อแล้วมันก็เป็นสาเหตุอย่างของความง่วงของเราด้วย แต่เมื่อก่อนหามันไม่เจอ ไปเจอเขาเอ๊ะท่านหมอเขาถามอีกท่าน ไปโดนอะไรกระแทกมาหนักๆเลยที่ต้นคอเนี่ยเคยโดนตีต้นคอไหมไม่เคยไม่เคย แต่ท่านต้องไปโดนไอ้ของหนักๆกระแทกกระทั้นมาแล้วไม่ใช่ทีเดียวน่ะ อ๋อ ถ้างั้นนึกออก ก็ตั้งแต่วัยรุ่นมันนั่นแหละ ตกเย็นก็ซ้อมเหนียวต้นคอคันจะตีเข่า เหนียวอันนี้ก็ถ้ากระดูกบิดสินะแล้วไม่รู้ ก็ปรับปรุงกันไป นะ สิ่งเหล่านี้ อาการที่เราพยายามปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นี่เอง นี่คือนักลักษณะของนักสร้างบารมี แต่ว่าปรับปรุงทั้งการทำงานปรับปรุงทั้งร่างกายปรับปรุงทั้งพฤติกรรมปรับปรุงทั้งการทำบุญให้ทานการ ปฏิบัติธรรมของเราทุกสิ่งทุกอย่างปรับปรุงหมด ใครทำอย่างนี้แก้ไขตัวเองเป็นประจำ นั่นแหละคือการบำเพ็ญวิริยะบารมี ไม่ทนจับเจ้าแช่ ดื้ออยู่กับไอ้เรื่องเก่าๆสิ่งใดที่จะต้องปรับปรุงให้ทันสถานการณ์แล้วสิ่งนั้นต้องทำ นั่นคือนักสร้างบารมี ท่านเรียกว่าวิริยะบารมี ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตัวเองออกไป จนกระทั่งสิ่งรอบด้านที่อยู่รอบตัวของเรา เพราะนั่นเป็นความก้าวหน้า เพราะนั่น ทำให้ ความ อึดอัดขัดข้องความผิดพลาดทั้งหลายได้รับการปรับปรุงตลอดเวลา